สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ตามมือ
สำหรับ
แบมุกแบมุกมุนเนี่ย โอ้ยมันไปไล่
ใบตัวเละฮะ สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านใหม่นะครับ จากเมื่อวานที่ถ่ายที่วัดสนวนในนะครับ วันถัดมาก็นันทวันนะครับ มาลงที่ วัดบ้านใหม่นะครับ งานพระราชทานเพลิงศพนะครับ นะฮะ เมื่อวานเป็นหน่วย 559 นะครับ วันนี้เป็นหน่วย 955 นะครับ เริ่มลงอุปกรณ์แล้วนะฮะเนี่ยอยู่ตรงนี้เองฮะ
อันนี้ได้ก็ในขณะที่
คนคึกคักนะฮะ
ของกินเยอะแยะเลย
เมนลอยนะครับ เมนลอย นี่ครับผม เป็นหน่วย 12 ล้อนะครับ สลับกันกับหน่วย 559 เมื่อวานนี้นะครับ เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะครับ เมืองสวงนะฮะ วันนี้เหมือนจะลงจอไม่เต็มเนาะ น่าจะ 18 นะครับ โดยบริเวณพื้นที่วัดนั้น ค่อนข้างจะ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ บริเวณวัดนะกว้างนะครับ แต่ว่า ต้นไม้เยอะครับผม ก็เลย ลงเป็นจอขนาด 18 เมตรนะครับ กับหน่วย 12 ล้อนะครับ โดยผู้จัดการ รุดนะฮะ ล่าสุดที่ผมได้ถ่ายก็คือเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ที่ บังเอิญไป เป็นทางผ่านที่ร้อยเอ็ดนู่นนะครับ ที่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับ บ้านขัดเขานั่นเองนะฮะ เนี่ยชมรถนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ถ่าย รถให้ชมกันนะครับ โฉมใหม่ของ 12 ล้อนะครับนี่ฮะ
คนที่ได้รับการฝึกฝนและเป็นผู้ประเสริฐ
ก็จะมี ป้ายของผู้สนับสนุนต่างๆนะครับ แล้วก็รูป ดีเจนะครับ นันทวันดีเจซาบะนะฮะ นี่ฮะ
มาร่วมงานหลวงปู่ในนี้มีคณะประเทศนี้ก็เกิดเป็นเทวดาได้เกิดเป็นเทวดาได้
นี่ครับสวยงามนะครับ กลายเป็นยักษ์เขียวนะฮะ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเด็กน้อย ของหลวง มัทกุณฑลี มัทกุณฑลี
เบอร์โทรของหน่วยครับอยู่ตรงนี้นะครับผม
เป็นลูกเศรษฐี
สนใจก็ดูตามนี้ได้เลยครับผม
ไม่ธรรมดาเมียนะเอากี่เมีย
ติดต่องานได้โดยตรงเลยนะครับตามเบอร์นะครับ
มัทกุณฑลี มัทกุณฑลี เล็กโอย สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เป็นคนผอมลง นะครับ บางคนเคยเอาที่ระเบียบ
วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ไม่แน่ใจว่า ตกเย็นมากลางคืนมานี่ จะมีฝนไหมนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกนิดนึงนะครับแต่ว่า ในวัดสนวนไม่ตกนะครับ
บางคนมันได้ดั่งใจก็รังเกียจลูก แต่ใครนี้ก็ได้ใครนี้
ระยะฉายนะครับอยู่ติดกับ
บางคนโง่อ้วนเมื่อ
เมนลอยเลยนะครับ
ก็เลยโยต่อไปเจงเอาระเบียบไปให้นอนนอนที่ระเบียง
นี่ครับผม ระยะฉายได้วัดไว้แล้วนะครับ
มันชอบมันตะโกนแน่ออก โกนเหมือนเสารูปหล่อเลย คนอักรา
ต้องลองดูว่าจะ
เป็นนอนที่ระเบียง
วางระบบตู้ได้แบบไหนนะฮะ
เห็นใครมัทกุณฑลีนอนที่ระเบียงทุกวัน
เพราะถ้าจะมองแล้วจากฝั่งนี้นะครับน่าจะกินพื้นที่มาจนถึงถนนนะครับ
เศรษฐีก็เลี้ยงลูกตามมีตามเกิด
นี่น่าจะกินพื้นที่มา
แต่วันหนึ่ง
ถนนฝั่งนี้น่าจะปิดไปเลยนะครับนี่
พระพุทธเจ้าของเรา เข้าป่า คือนั่งอยู่เรียนสัตว์
ส่วนฝั่งนี้ก็เนี่ยนะครับเข้าไปใน ป่าสักนะครับ
เห็นมัตตกุณฑลีนี้ปรากฏ
ป่าต้นสัก
ในจิตของพระองค์ ก็เลยอยากไปโปรด ก็เลยเสด็จไปโปรด
สำหรับเมื่อคืนนี้ก็อาจจะดูว่า
ไปด้วยรัศมีของความเป็น
คนน้อยก็เพราะอย่างเงี้ยครับคือที่นี่ก็มีนะครับ
พระพุทธเจ้า รัศมีนี้จะต้องตาของมัตตกุณฑลีมัตตกุณฑลีนี่ว่าแสงอะไร
ที่นี่ก็มีงาน นะครับแล้ว
พอไปรัศมีปุ๊บจำเองคนแหงเห็นนะ
ที่วัดสนวนนั้น
จำเองว่าอุ้ยสวยเนาะก็เลยแบกไปดู
คือเป็นการติดต่อแบบปุบปับ ทันควันนะครับ
พอไปถึงเคยน้อย
ทาง FC หรือ
อ
ทา
มีจิตเลื่อมใส
ง คนในพื้นที่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ
พอมีจิตเลื่อมใส พัดสิ้นลมหายใจไปทันที
เพราะ
พอสิ้นลมหายใจปุ๊บ
แบบว่าติดต่อวันนี้แล้ว
เทวดาตัว เทวดานู่น
พรุ่งนี้มาฉายเลยเงี้ยครับวันเดียว
ตาย
คนก็เลยแบบดูแบบน้อยๆหน่อยนะครับ
เทวดากำลังไปเป็นระบิมือเองอาคุณเองต่างกลับเลย
แล้วก็ที่นี่ก็มีงานด้วยครับ ที่นี่ก็มีหนังนะครับเมื่อคืน
ถ้าคนดีได้ประโยชน์เพราะว่าเกิดเป็นเทวดาแล้ว
ก็เลยคน ค่อนข้าง
ก็ดู
ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะฮะ
บุญของตนว่าตนมาเกิดตรงนี้เพราะอะไรมือเราเริ่มเองเองกัน เสร็จคนเสร็จไทยแต่เอาเจน
เริ่มลงของเรื่อยๆนะครับผม
ก็เลยดูเรา
ขึ้น
ที่เอาอันนี้ตัวเองนั่น
นั่งร้าน โครงจอกันนะครับ
เคยเอา นอนไหนปุกมอ อยู่ที่ป่าช้ากำลังทำบุญร้องให้ลูกชายตาย ก็เลยอยากให้ไปติดตามแต่พ่อตัวเอง จึงจุติไป ที่โลกมนุษย์ ในสถานที่บิดานั่นแหละกำลังจะ ปลงสรีระของตัวเอง ออกไปร้องไปยมยมยมเกรงกลัวแต่ใครเนี่ย
บริเวณวัดค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่ถมขึ้นสูงจากถนนด้วยนะครับ
เกิดคนไอ้ คือใครเจียม มาคุณพอดีก็เลยจำเลขได้อ๋อนี่โมปล่อยไปยมพลังก็เลย
ถ้า โดยใน
จำเลขเลย นี่
เรื่องของเสียงผมว่าน่าจะดังไปไกลมากนะครับ
คนมนุษย์ เป็นสัตว์ที่อยากรู้อยากเห็นไงนะอยากรู้อยากเห็น
เขาอยู่ในที่สูงนะครับ
จำเองนะโยมนะ ให้จับเบอร์ที่จำเองจับเบอร์เจ็ดไว้โยม จำเองแต่แจ้งอยู่เลยนี่ต่อมาเองโยมประมาณมาครับโยมเลยประมาณจริงแล้วแจ้งมาเลย
เริ่มตั้ง ชุดตู้ลำโพงเบสแล้วนะครับ หนึ่งด้านนะครับ
แจ้งมาแปล
ผู้จัดการกำลังตั้งระดับให้ได้ระดับก่อนนะครับ
แต่ยังมันเด้งเนี่ย นี่แต่ใครก็ได้ที่ไหนฟังเด่น
คือ
ก็จะจำเองก็จะเองเกิดมวยยุ่งจะได้ประมาณวันหนึ่งเรื่องเนาะ
คือต้องได้ระดับจริงๆนะครับเพราะว่า ด้วยความสูงของตู้นะครับสูงถึง4ชั้นนะครับความสูงน่าจะประมาณสัก
เลยไว้ เทวดาแต่คือกับคนก็เลยปรับตา
3เมตรเกือบ 4เมตรนะครับก็เลย
นี่ยืนยุ่ม จำบันแก่โป้มาเธอช่วยกับเต้
ต้องให้ได้ระดับให้ ได้แนวนะครับไม่งั้น
จำบันแก่โป้มาเธอช่วยกับเต้
มีความเสี่ยงนะครับมันอันตรายนะฮะ
แต่ไทยที่อันนี้เล่นพลังแล้วเนาะเล่นมุกแรงจังเลย
ก็เลยต้องตั้งให้ได้ระดับ
ใครจะบังอาจไปเอาดวงจันทร์มาทำเป็นล้อเกียร์ได้
ให้ได้ระดับ ดีที่สุดนะครับ ตรงฉากนะครับ
เมื่อมันมีสกูต ก็เลยถามไปตายสกูตด้วยอะไร
เพราะ ด้วยแรงสั่นสะเทือนของตู้ด้วยนะครับ
ตาบ้านโยมแกโป้มันเธอช่วยกับเธอบาน
ถ้าสะเทือนไปเรื่อยๆมีสิทธิ์จะไหลนะครับ
บอกเพื่อนโยม หรือโยมมันเคยมาบ้านมากับจะมาเนี่ยแต่เนี่ย
ก็สำหรับหน่วย
บานโอกาสโยมบานโอกาส
955 ก็จะ
พอแต่ไทยมีใหญ่จะน้อยนี่
เพิ่มเติมเบสมาแล้วนะครับอย่างที่เห็นกันนะครับ
คนเดี๋ยวก็เคยกับโคนเทวดาเดี๋ยวเคยกับโคนเลยปรับตา
เป็น เบส
จับเกิดเนี่ย
ข้างละ 24ใบนะครับ
บัตรก็ได้ยุ่ม
6ชั้น4แถวนะครับเว้ย
แต่กระต่ายยุ่มช่วยกับโคนคนเจ้า
6 แถวนะฮะ พูดผิดฮะ6แถว4ชั้นนะครับผม
นี่ เทวดาก็บานโอกาสตาระหว่างเกิดน้องเยิงนี่ แต่ยุ่มโยกแก่โป้แบบมือเคย มาเคยต้องประเทศมันเกิดยุ่มโยกโคนแต่ยุ่มต่อไปแบบเริ่มเคยต้องตัวเรียบร้อยไประนายตะโกนถึงเมียเนี่ย ระนายตะโกนถึงเมียนี่เสียไทยขึ้นเลยเมียเตอ ของที่มันมองไม่เห็นตายไปแล้วเราพร่ำครวญก็ไม่ได้อะไร
อากาศร้อนก็จริงนะครับแต่ว่าทำงานอยู่ใน
ในขณะที่มีชีวิตอยู่ทำไมไม่เรียกตัวเล็กเสีย
ล้อมรอบด้วยต้นไม้อย่างนี้ก็ถือว่า
จะใช้ขึ้นโยม จะใช้ขึ้นความขึ้น
ร่มรื่นอยู่นะครับ ก็ยังเย็นอยู่
ปาน
สบายๆนะฮะ
ในใจโอกาสเมน ก็เลยจะมี สูตรตโมตโมจนเป็นตา เทวดาเนี่ยคือกับคนก็เลยกลับตายืกับคนเกิดในสมัยปีเดิมเนี่ยยกเต้ายมใจนำพุทธเจ้าได้ปั้นกระโตกัน แต่ปีตลอดเมื่อเสร็จไทยก็กลับใจ นำทรัพย์ที่มีอยู่นะบำเพ็ญบุญในขณะที่ตนยังมีชีวิตอยู่ นะให้ทานบ้างนะ สงเคราะห์ตามกำลังศรัทธาไม่สงเคราะห์มัดไว้นะโยมนะ ตามกำลังที่ตนมีไว้ใช้สอยในเรื่องอื่น นะในเรื่องอื่น แล้วก็ใช้ชีวิตความสุข นะครับเมียนจนมันเฮียนเปรอนะโยมทุกข์ใจจะทำยังไงดีกลัวหายนะซื้อหวยก็ไม่ถูกเป็นต้นอย่างนี้ นี่แหละที่มาของคำว่ามโนปุพังคมา มโนเสถามโนมยามโนนะ มโนมยามโนมนัสสาเจปสันเนนะปาติวากโรติวา นะ
มุมมองก็จะโดนบดบังไปด้วยต้นไม้บ้างนะครับผม
เป็นต้นอย่างนี้นะเห็นไหม
<laughs> ก็เป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับ
นี่ ที่มาที่เขาบอกว่า
ให้ดูนะครับรอบๆนะครับ
มัตตกุณฑลีไม่มีอะไรทรัพย์สมบัติก็ไม่มี
ต้นไม้เต็มวัดไปหมดนะครับผม
นะ วัตถุอะไรก็มียังเป็นเด็กน้อยแต่ทำไมไปเกิดเป็นเทวดาได้
เป็นวัดที่ร่มรื่นนะฮะ
ใจที่มันเลื่อมใสอยู่นะอนุโมทนาสาธุกับพี่นงนะอุบาสกตั้งแต่ เป็นสาวโรงงานจนมาอยู่บ้านตอนนี้ก็ได้ก็ไม่ขาดตกบกพร่องในการทำบุญนะโยมมีโอกาสก็ได้ทำบุญฟ้ากุศลกรรม ตั้งใจทำจริงจังตรงนี้จงอำนวยใจให้เจริญไพบูลย์ รถติด รถ นี่เจ้าของอยู่ตรงนี้พอดีเลยเห็นไหม ทำมาเป็นคนมีบุญนะโยมไม่ต้องประกาศมาเป๊ะเลย นี่ คนมีบุญก็จะปรากฏอย่างนี้แหละโยมนะ พอมาปุ๊บเป๊ะเลยนะโยมก็คนมีบุญธรรมาก็มีบุญเป็น นะเป็นสะพานบุญโยมนะ รถจะเข้านะรถนะจะเข้าก็เจอพอดีนะเดี๋ยวไปทำหน้าที่ตรงนั้นให้ไม่มีอุปสรรคเป็นบุญของหลวงปู่นะโยมนะ บุญหลวงปู่เห็นไหมเนี่ยขนาดพูดยังไม่ทันขาดคำนะ นี่มันส่งเสริมกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นทำดีไม่เสียหายหรอกโยม ถึงโอกาสมันก็จะให้อย่างนี้นะ นี่ เห็นไหมมัตตกุณฑลีไม่มีอะไรเลยเป็นเด็กน้อย แรงก็ไม่มีแต่ไปเกิดเป็นเทวดาได้ทำยังไง โยมยังมีแรงในการเดินมีมือสองข้างในการทำทำไมจะสู้มัตตกุณฑลีไม่ได้
อ้าว เมื่อกี้ขับมา
ใจ
ตามรถปั่นคันนี้แหละครับผม
ที่เลื่อมใส นะ ใจที่ศรัทธา ใจที่บริสุทธิ์มันจะส่งให้เรานั้น
ใช่ จะใช้เครื่องปั่น
ทำคุณงามความดีอย่างมีพลังเพราะเรามีศรัทธาในตนเองมีวิริยะมีสมาธิปัญญารอบ
เครื่องนี้หรือเปล่าฮะ น่าจะใช่หรือเปล่า เมื่อกี้ยังแซวๆกับช่างปีเล่นอยู่เลยว่าเอานี่ไงเครื่องปั่น
เกิดเป็นเทวดา ไหนนะ มนุษย์เลือกได้หมดจะไปเป็นสัตว์นรกหรือเทวดาก็ได้
<laughs>
ถ้าเราเลือกเป็นเทวดาไม่มีอะไรเลยสักอย่างเราเป็นเทวดาได้นะ แต่สำคัญคือเราไม่มีความสัญญาที่มันอยู่ตลอด นะ เพราะอนิจจังทุกขังมันเราจำไม่ได้ว่าเราเคยไปเกิดเป็นเทวดาไหมบางคนอยากเคยไปเกิดเป็นเทวดานะตรงนี้นะ แต่ไปทำผิดกฎนะอาจจะเป็นเทวดาที่บอกหวยเป็นต้นเลยตกมาเป็นมนุษย์อยู่ นี่เคยเป็นเทวดา อย่าคิดว่าบางคนไม่เคยเป็นเทวดาเคยแต่หมดบุญของเทวดาก็ตกมาเป็นมนุษย์ก็มี เป็นสัตว์นรกมีเป็นต้นนี้ที่เลือกจะเป็นเทวดาได้เป็นพรหมก็ได้เป็นพรหมทำยังไง นะปฏิบัติตนให้ได้ฌานสมาบัตินะ ได้ฌานทุติยฌานปฐมฌานทุติยฌานทุติยฌานก็เป็นพรหม นะเกิดเป็นพรหม แต่ถ้าไม่อยาก มาสู่โลกนี้แล้วนะ ก็ ทำวิปัสสนาต่อ เจริญวิปัสสนาจนบรรลุพระนิพพานเลยนะ สร้างวิหารเจดีย์ก็ไปเกิดเป็น พรหมนะ เป็นพรหมบนชั้นฟ้าเป็นต้นอย่างนี้นะ มันมีทางที่จะไปเยอะสำหรับมนุษย์ แต่เทวดานั้นนะ ชั้นพรหมนั้นมีทางเลือกอย่างเดียวนั่นเองนะปรับตัวให้ขึ้นสูงขึ้นไป มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้ เทวดาบางชั้น ต้องปฏิบัติชั้นเทวดานั่นแหละถึงจะเลื่อนไป แต่ทั้งเทวดาทั้งมนุษย์เนี่ย มันก็ เป็นทุกข์กันทั้งนั้นคนที่จะไม่ทุกข์ก็คือคนซึ่งละกิเลสทั้งมวลเป็นต้นอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะ สิ่งทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้ มันมีโอกาสและ โอกาสและโอกาสเพราะฉะนั้นโอกาสมันไม่มาทุกครั้ง เมื่อเรามีโอกาสเราก็ควรที่จะไขว่คว้า ในขณะที่ยังมีโอกาสมีกำลัง เพราะฉะนั้นในเวลานี้จะมาพูดมาก็ ร่วมชั่วโมงครึ่งแล้ว จึงเดินเวียนเวียนมาหาคนที่จะเปลี่ยนหน้าที่ ก็เปิดโอกาสให้หลวงพี่ก้า ได้สนทนากับโยมต่อครับขออนุโมทนาสาธุ
บูชา มหาชีพ มหาชีพ กำหนดการ พระราชทานเพลิงศพพระครูมงคลธรรมาภิวัฒน์ หรือหลวงพ่อบุญเลี้ยงชุติปัญโย อดีตรองเจ้าวาดวัดป่าเลไลบ้านใหม่ ต้อง วันที่30
โอเคครับผม
วันนี้เราก็ ตั้งแต่เช้ามานี่ก็มีการถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุ
เดี๋ยวก็ชมกันต่อนะครับช่วงแรกเดี๋ยวลงให้ชมกัน กับบรรยากาศลงอุปกรณ์กันเท่านี้ก่อนนะฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอชม
ได้พลังงานมา
คลิปเต็มกันอีก คลิปหนึ่งช่วงต่อไปนะครับ
ตั้งแต่เช้ามาก็ถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์
ลงให้ชมกันก่อนช่วงนี้นะครับ ที่นี่
11 นาฬิกาก็ถวายพระทหารเพล
บ้านใหม่สามแวงครับผม
แล้วก็ 18 นาฬิกา
งานพระ ราชทานเพลิงศพนะครับ
การเวลาข้างหน้าที่จะ ถึงนี้ก็คือการมีเทศนาเป็นการโดยพระธรรมเจดีย์ของพระจังหวัด91
พระครู อะไรผมจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้นะครับผม โอเคครับ
ที่ผ่านไปแล้ว
ทีมงานกำลังลงอุปกรณ์กันอยู่นะฮะ
นะ
เดี๋ยวเราชมกันอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวเท่านี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวต้องให้อาจารย์พิบูล